สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่5858 ช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกัน ทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เกขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ครูครูบาอาจารย์ของท่านที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปแต่ละวันวันนี้ด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะ ช่องของเราขออนุญาตนะคะ เปิดทางเปิดแสงสว่างให้ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ มาดูกันพลังงานของคุณวันนี้ใบแรก คุณมีพลังช่วงนี้นะคะ วันนี้นะเดี๋ยวนี้ตอนนี้คุณจะมีพลังมีออร่า มีแสงสว่าง มีพละกำลังบอกไม่ถูก คุณจะรู้ตัวคุณเองนะคะว่า เป็น ไพ่แบบ พลังมีบารมีมีอำนาจวาสนาเนี่ยค่ะ สองมือคุณ คุณรับพลัง พลังมาถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณมีแบบ รู้สึกแบบมีพลังบอกไม่ถูกประมาณนี้แหละค่ะ มีพละกำลัง ไม่ว่าคุณแบบนั่งไม่สบายใจเรื่องอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางแสงสว่างให้คุณนะคะ คนทุกคน ล้วนมีวิบากกรรมเป็นของตนเอง แต่คุณช่วงนี้คุณจะหลุดพ้น ผ่อนหนักให้เป็นเบาผ่อนเบาให้หาย คุณจะมีได้เจอครูลูกครูบาบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาไทยเราก็ได้ศาสนาใดๆก็ได้นะคะ คุณจะมีทางออกและมีทางแก้ไขนะคะ มีพลังบอกไม่ถูกนะคะเนี่ย การเงินของคุณนะคะอัศวิน เนี่ยค่ะ คุณจะได้ยินข่าวดีด้านการเงินของคุณ การเงินคุณจะแบบ โอเค3ใบนี้บ่งบอก3ใบ4ใบนี้มีพลัง คุณมีกฎแรงดึงดูด มีกฎแรงดึงดูด การเงินเข้ามาวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งที่คุณไม่สบายใจ เพราะความใจดีใจบุญของคุณนะคะเนาะ ไพ่ บ่งบอกนะคะ คุณจะมีแรงดึงดูด การเงินของคุณเข้ามาอัศวินนะ อัศวินแล้วก็ชิงถือ แล้วก็ เป็นคนที่ใจบุญใจดีแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ประมาณนั้นละค่ะ แล้วก็มี พละกำลังกดแรงดึงดูด ราชินีเป็นลักษณะเป็นคนที่ดีมีเมตตาจิตใจโอบอ้อมอารีกับผู้คนเสมอนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ที่รักครอบครัว ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นหลักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นแม่ที่แบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะเนาะ อัศวิน คุณชอบการเดินทางนะคะเนาะช่วงนี้คุณจะได้เดินทางแสวงหาพัฒนาตนเองสถานการณ์กำลังคลี่คลาย ก้าวหน้านะคะมาถึงจุดที่มั่นคงแล้วนะคะ ตามแผนตามแบบที่คุณเตรียมไว้นะคะมีการแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมานาน มองสถานการณ์เหตุการณ์แบบคุณมองไปการไกลนะคะคุณมองไปข้างหน้าเป็นหลักคุณจะหาเงินเก่ง การเงินสะพังดีมากช่วงนี้นะคะมีความอดทน มีโอกาสก้าวหน้าพบความสำเร็จในชีวิตนะคะเพราะว่าอัศวิน แล้วก็มาชิงถือเหรียญชิงถือเหรียญ มีประสบการณ์ชีวิตสูงมีเหตุผลมีอำนาจ มีความมั่นคงในชีวิตมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ใหญ่โตมีรายได้สูงสร้าง ตัว จนเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของนักธุรกิจนะคะ หรือบางคนกำลังอยากจะมองหาเป็น ทำธุรกิจเป็นของตนเองก็ทำได้นะคะ คุณมีกิจการคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองนักธุรกิจคุณเป็นคนที่แบบหัวการค้ามองแบบเก็งกำไรขาดทุนนะคะคุณจะได้ครูบาอาจารย์สิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณนะคะขออีก 2-3 ใบนะคะเนาะพลังงานออกมาดี ใช่ค่ะการเงินคุณจะได้ยินข่าวดีด้านการเงินของคุณ ไม่ว่าคุณจะเนี่ยค่ะการงานพบความสำเร็จ เพราะว่า คิงถือถ้วย ราชินีถือถ้วยคุณจะได้เจอ คุณมีบริษัทเป็นของตนเองมีคู่แบบ พลังงานของคนที่แบบคู่บุญคู่บารมีกันนะคะเนาะคุณอยู่กินด้วยกัน เป็นคนที่แบบ มีกิจการการงานเป็นของตนเองนั่นนะคะคู่บุญคู่บารมีเป็นคนเก่งสามารถเป็นนักประชุมวางแผนเก่งในสายการงานคุณนะคะ คุณอาจจะได้ยินข่าวดี ด้านการงานฟุกๆ เป็นชิงถือไม้เท้าเป็นคนที่แบบเก่งเฉลียวฉลาด มีประสบการณ์ชีวิตสูงมากมายนะคะคุณเป็นผู้นำคุณเกิดมาเป็นผู้นำเป็นนักธุรกิจ ของตนเองเป็นเจ้านายของตนเองพลังงานวันนี้นะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นเจ้าของนักธุรกิจอย่างที่ว่านะคะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณพ่อคุณเป็นคนที่แบบกระตือรือร้นคุณเป็นคนที่กระฉับกระเฉงมีไหวพริบสามารถจัดการกับ <coughs> ทุกสถานการณ์ได้ดีนะคะ ฉลาดมีปัญญาดีนะคะ เนี่ย เก๋ไม่ห่วงคุณหรอกเพราะความใจบุญใจดีของคุณคุณรักลูกน้องบริวาร แล้วก็ลูกน้องบริวารก็รักคุณ คุณทำงานเป็นทีมเข้ากันดีนะคะ คุณเป็นคนที่แบบผู้คนไว้ใจคุณนะคะ การเจริญเติบโตการประชุมวางแผนอย่างนี้คุณสามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำเพื่อเป็น มีธุรกิจใหญ่โตเป็นของตนเอง มีความเชี่ยวชาญการเพราะคุณทำลงมือทำด้วยนะคะ จนพบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีใครสักคนเข้ามาว่าจ้างงานคุณแบบ คุณจะมีโชคด้านการเงิน การเจรจาเกิดโชคลาภช่วงนี้นะคะ เงินทองคล่องตัวนะคะ จากงานพิเศษมีโชคเรื่องงานฟุกๆก็ได้นะคะ เข้ามาเนี่ยค่ะ หรือคนโสดคุณจะได้เจอใครสักคนเป็นคู่ของคุณเนี่ยค่ะ ขยายแบบ ชิง ถือถ้วยแล้วก็ราชาถ้วย คุณจะแบบเจอกันสายการงานก็ได้นะคะ เขาจะมาเปย์คุณผู้ทุ่มเทให้คุณ เขาประชุมวางแผนอยู่นะคะกำลังมุ่งหน้ามุ่งตาเดินทาง เขามีพละกำลัง คุณมีพลังดึงดูดเขาเหล่านั้นนะคะเนาะ มาดูคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาเป็นใคร มาดูกันนะคะ โอ้โห เป็นรักที่มั่นคงหนึ่งเหรียญ คุณขา การเริ่มต้นใหม่ๆ โชคลาภ ข่าวดีด้านการเงิน การลงทุน การเริ่มต้น ความร่ำรวย ได้ลาภลอย ได้ของมีค่านะคะ เขาคนนี้รักคุณ เขาวางแผนการ จะมอบ เขาคนนี้รักคุณแบบคุณมีค่ามีราคาต่อใจเขามาก เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำลังวางแผนเข้าหาคุณอยู่นะคะ ถ้าคนโสดคุณจะได้ เขาคิดว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณเหมาะสมกับเขา คุณแบบ เหมาะสมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ ปกติ เขาไม่ค่อยจะเลือกคนง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าคุณมีพื้นฐานดีแล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ เก๋ไม่ห่วง เพราะว่าคุณมีกิจการการงานเป็นของตนเอง คนโสดเนี่ยค่ะ คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งเหรียญ คือเป็นความรักที่มั่นคง คุณไว้ใจเขาได้ เขาจะมาทุ่มเทเปย์เป็นสายเปย์ให้คุณนะคะ จงรักภักดีกับคุณเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ออกมาสองใบกำลังคิดกุ้มหนัก เพราะคุณมีแรงดึงดูดเขาเหล่านั้นนะคะเนาะ สายการงานคุณค่ะ ของคุณชิงของเขา ราชินีคู่ออกมา2ใบแล้วนะคะเนี่ยขยายเนี่ย กำลังคิดถึงคุณหนักมากช่วงนี้นะคะไม่รู้จะ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงแอบรักแอบหึงแอบหวงแอบติดตามชีวิตคุณก็ได้นะคะเนี่ยอยากจะหาทางเข้าหาคุณก็ได้เพราะว่าคุณแบบเลิศเลอ perfect มากนะคะแซ่บนะคะเนี่ย ดูท่าทางถ้าเป็นท่านหญิงนะคะคุณเก่งทุกอย่างทุกด้านคุณแบบมีเสน่ห์อยู่ในตัวของคุณนะคะคุณแบบไหนก็ได้ไม่ว่าคุณแต่งตัวแบบไหนยังไงนะคะดูดีดูมีออร่าแบบมีเสน่ห์จุดเด่นอยู่ในแบบรูปร่างหน้าตาของคุณนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะเนี่ย แล้วคุณก็แบบเนี่ยท่านชายนะคะคุณก็มีไฟ มีไหวพริบเฉลียวฉลาดทำงานเก่งประมาณนั้นแหละค่ะแล้วเขาคนนี้ก็ทึ่งคุณ ผู้หญิงคนนี้นะคะทึ่งคุณคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเป็นผู้นำเขาอยากจะให้คุณแบบเข้ามาเป็นผู้นำครอบครัวกับเขานะคะเนาะเขารักคุณธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร กำลังคิดถึงคุณหนักมากนะคะเนาะ คิดถึงในแง่ดี รักเหมือนกับแบบถ้วยไม่มีพิษมีภัยนะคะเนาะรักแบบ พร้อมที่จะเข้ามาลงทุนให้คุณนะคะเขาความรู้สึกของเขาเดี๋ยวนี้เขาอยากจะเข้ามาเปย์คุณมาลงทุนเปิดกิจการอะไรให้คุณสักอย่างก็ได้เขาเห็นฝีมือของคุณเห็นแววของคุณคุณเป็นความ มีความแบบซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อหน้าที่การงานของคุณผลงานของคุณอาจจะแบบ เป็นที่รู้จักถ้าคุณค้าขายทาง โซเชียลประมาณนั้นหรือคุณแบบ เปิดบริษัทเป็นของตนเองค้าขายร้านอาหารของคุณแบบมีคุณภาพอร่อยเขาจะพูดต่อๆกันไปหรือนักธุรกิจแบบ อย่างในอะไรก็ได้ประมาณนั้นแหละค่ะเขาเห็นผลงานของคุณแล้วนะคะคนที่ทำงานกับคุณเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำงานเกินร้อยนะคะคุณทำงานด้วยแบบ ซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต คุณไม่เกี่ยงกับงานนะคะไม่ว่าจะมาแบบไหนยังไงคุณแบบทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณนั้นแหละค่ะเป็นคนเก่งเฉลียวฉลาดนะคะเนาะ <coughs> โอเค ชีวิตเขาเมื่อเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณนะคะเนาะเขาเป็นคนที่แบบ เขาเห็นคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบเขาจะมาเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะให้ความยุติธรรมเขาเป็นคนที่ใจดีอยากเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณจริงๆพลังงานวันนี้นะคะเนี่ยเขาอยากจะมาปลดปล่อยอยากจะมาช่วยเหลือแบบด้วยใจบริสุทธิ์รักแบบบริสุทธิ์ถ้าคุณพร้อมที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาหรือเขาก็คอยมองอยู่ว่าเขาเนี่ยมองอยู่นะคะ อยากจะ take action แล้วนะคะ โอ้โห คุณจะได้เจอใครผู้หญิงที่เป็น The Empress แล้วนะครับ คุณผู้ชายคะ คุณมีไฟเขามองคุณดีมาก ถ้าท่านชายผ่านเข้ามานะคะ คุณจะได้แบบภรรยาแบบใจบุญใจดี มีเพียบพร้อมนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความงดงาม อยู่ในใจของเขานะคะ เขามีแบบความมีเมตตา ความแบบ รักสรรพสัตว์รักแบบ เป็นผู้ให้นะคะ เป็น The Empress ไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนมาไหน เขาก็มีพลังแบบดึงดูดหรือคุณ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ คุณจะได้เจอเขาเห็นคุณเป็น The Empress ในใจเขาเป็นคนที่แบบใจบุญใจดี ผู้หญิงมีบุญมาเกิด เนี่ยค่ะหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Empress คุณคะ The Empress ออกมาแบบ ราชินีของเขา เขาพร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกันกับคุณธาตุลมตุลกุลมิถุน พร้อมที่จะพัฒนา เป็นคนที่เสียสละให้คุณพร้อมที่จะเข้ามา take care ดูแล support คุณ ไม่ว่าคุณจะร้องขออะไร คุณจะไม่ยอม เขาจะไม่ยอมให้คุณเหนื่อย เขารู้จิตเขารู้ใจของเขาแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่ คุณ <coughs> แบกรับภาระ มาเยอะแยะมากมาย คุณเป็นคนซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อการงานของคุณต่อหน้าที่ของคุณ ความดีของคุณนะคะส่งประกายแบบ ดูแบบ ไม่เหมือนคนอื่นประมาณนั้นละค่ะ คุณไม่ได้ว่าคุณไปเลิศเลอ perfect กว่าคนใครๆ แต่ ความเด่น ความมีออร่าของคุณ คุณทำดีคุณก็ต้องได้ดี บุญ คุณงามความดีของคุณนะคะ คุณงามความดีของคุณ จะส่องประกาย ส่องมีออร่า มีพลัง มีพละกำลัง ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาคุณพร้อมที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรค พร้อมที่จะยืนหยัดด้วยพลังที่บวกของคุณ พลังออร่าของคุณ พลังแบบนั่นแหละค่ะ คุณจะเติมเต็มพลังแบบให้ตัวเองตลอดประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วกฎแรงดึงดูดก็ดึงคู่ของคุณมา เขาคนนั้นคลั่งไคล้คุณมาก เป็นคนที่เสียสละไม่ยอมให้คุณเหนื่อยหรอกค่ะเนี่ย เขาคิดถึงจะวิธีจะเข้าหาคุณอยู่นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียน กลับมาคุณจะได้งานใหม่เก่าๆเดิมๆก็ได้หรือคู่อดีตก็จะ ย้อนกลับมาอดีตแต่ชาติหรืออดีตที่นั่นนะคะ บางคนนะคะรอคนเดิมๆเก่าๆคุณอยากจะได้มรดก จากเขาคนนี้